ตามดู ผู้แทน ตามดูตามดูผู้แทน รัก และหวงแหน ผู้แทนที่แสนดี
คุณผู้ชมครับผมตามภารกิจของท่านสสดรธีรรัตน์นะครับมาที่นิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังครับจุดนี้เรามีนัดพี่น้องประชาชนทำกิจกรรมอะไรฮะสสครับ
ค่ะวันนี้ก็การนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังนะคะหลังจากที่เราร่วมกันป้องกันแก้ไขปัญหาน้ำท่วมแล้วก็มาถึงช่วงปีใหม่
ครับผม ครับ ฮะ
ทางการนิคมก็จึงจัดการทำบุญตักบาตรนะคะร่วมกันกับ
ครับผม
เจ้าหน้าที่นะคะแล้วก็ประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงด้วย
ครับ ครับผม
ที่จะร่วมกันทำบุญตักบาตรปีใหม่ค่ะ
นี่ฮะเรียกว่าต้อนรับปีใหม่คุณผู้ชมครับเพื่อสิริมงคลนะ
ค่ะ
ครับผมก็มีเนี่ยฮะพี่น้องในนิคมอุตสาหกรรมเข้ามาร่วมจำนวนมากทีเดียว
ค่ะ
นะฮะก็ตอนเช้าฮะตักบาตรทำบุญ
ค่ะแล้วก็พอตอนกลางวันทางการนิคมก็จะมีการ
นะครับ
ทำบุญเลี้ยงพระเพลเพื่อที่จะ
ครับ
ทำ สิริมงคลกับอาคารใหม่นี้ด้วย
อ๋อเหรอฮะที่นี่น้ำท่วมไหมสสฮะ
ค่ะ ที่นี่นะคะถือว่าโชคดีที่เรามีเวลาในการเตรียมตัวนะคะทางการนิคมเองก็ป้องกันอย่างเต็มที่นะคะทางรัฐบาลเองก็นำกองกำลังทหารนะคะแล้วก็กระทรวงอุตสาหกรรมร่วมกับกระทรวงมหาดไทยนะคะ
ครับ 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 ฮะ
ให้มาช่วยเหลือป้องกันตามจุดต่างๆก็สามารถทำให้รอดพ้นวิกฤตน้ำท่วมไปได้
ครับ โอ้ก็โชคดีฮะพี่น้องนะที่อยู่ในอุตสาหนิคมอุตสาหกรรมแห่งนี้ก็ไม่ได้รับผลกระทบ
ค่ะ ใช่ปลอดภัยค่ะปลอดภัยแต่แต่ละโรงงานเองเนี่ยแต่ละผู้ประกอบการเองก็มีการป้องกันโดยส่วนตัวก็แต่ละโรงงานก็จะป้องกันป้องกันทางการนิคมเองก็จะดูในภาพรวมของรอบการนิคมเองด้วย
นะฮะ ครับ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ไปคุยกับทางท่านผอ.การนิคมด้วยค่ะ
ได้ครับนิคมอุตสาหกรรมที่นี่ประกอบด้วยธุรกิจหลากหลายเลยใช่ไหมฮะ
หลากหลายค่ะแล้วก็จากต่างชาติ
มีตั้งแต่ เอส เอ็มอี เลย
ใช่ค่ะแล้วก็ระดับใหญ่ก็ระดับประกอบการ
ครับ ครับ
เครื่องจักรรถยนต์ต่างๆนะคะใช่ค่ะก็มี
เหรอฮะ
ถือว่าเป็นเป็นอุตสาหกรรมที่ขนาดใหญ่มากแล้วก็
ครับผม
ได้ตั้งมาเป็นเวลานานแล้วด้วยค่ะ
ใช่ไหมฮะเกิดการเรียกว่าจ้างงานสร้างอาชีพให้คนเยอะทีเดียวเหรอฮะ
มากมากมากเลยค่ะก็คือทำให้ พื้นที่แถวนี้มีการพัฒนานะคะประชาชนก็เข้ามาอยู่อาศัยแล้วก็มีการค้าขาย
ครับผม ครับ
ในในส่วนโดยรอบของการนิคมเองด้วยนะคะไม่ว่าจะเรื่องของคน
ครับ
จากต่างถิ่นเข้ามาอยู่ตรงนี้ก็ทำให้การค้าการเศรษฐกิจเจริญขึ้น
ครับ ดีใช่ไหมฮะแรงงานที่นี่จำนวนมากคุณผู้ชมครับนะฮะเกิดการสร้างงานให้พี่น้องนะฮะคนคนจากต่างจังหวัดก็มาทำมาหากินที่นี่นะครับโรงงานขนาดใหญ่จากต่างประเทศก็มาตั้งอยู่ที่นี่นะฮะก็เป็นย่านธุรกิจอุตสาหกรรมใหญ่ที่น่าสนใจทีเดียวฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตามดู ผู้แทน ตามดูตามดูผู้แทน รัก และหวงแหน ผู้แทนที่แสนดี
ตอนนี้ผมอยู่กับผอ.ปฏิตานิวาสวงศ์ครับผอ.นิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังครับสวัสดีครับผอ.
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับผมทราบว่าที่นี่นิคมอุตสาหกรรมเราน้ำไม่ท่วมเหรอฮะ
น้ำไม่ท่วมค่ะ
โอ้โชคดีจังเลยฮะเรามีการป้องกัน
เรามีการป้องกันคือจริงๆทุกนิคมนะคะเรามีระบบป้องกันน้ำท่วมเป็นเขื่อนดิน
ล่วงหน้าเหรอฮะ ครับ ครับผม
นะคะก็เหมือนกับทุกๆนิคมอะค่ะ เพียงแต่ว่าลักษณะของน้ำที่มาล้อมเราเนี่ยนะคะ
ฮะ
กับลักษณะของน้ำที่มาเนี่ย
ครับ
มันไม่เหมือนกันไงคะ
โอ
แล้วก็นอ้กจากนั้นเนี่ยเราเองเนี่ยเรามีเวลาที่จะป้องกัน ไม่ว่าการจะวางยุทธศาสตร์ในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ
ครับผม ฮะ ครับ
เรามีผู้เชี่ยวชาญ เราได้ท่านดรสมเจตธินพงศ์อะนะคะ
โอ้เหรอครับ
ซึ่งเป็นประธานบอร์ดของจิสด้านะคะ
ฮะ
เรามีดรธเนศซึ่งเป็นเลขาธิการของสภาวิศวกรรมสถาน
ครับ ฮะ
แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เข้ามา
ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องน้ำเข้ามาช่วย
ใช่ค่ะ เรามาอยู่กับเราตลอดเวลานะคะ เราได้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
ครับผม ครับ
ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรี
ครับ
มาอยู่ที่นี่ประจำท่านสสท่านก็มานะคะท่าน
โดยท่านสสธีรรัตน์ของเรา ท่านประสานงานนะฮะ
ท่านมาเข้ามาเข้ามาดูแลนะคะ เป็นด้วยความเป็นห่วงพวกเรา
ครับผม
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยท่านก็ดูแลชุมชนที่อยู่รอบๆแทนเรา
ครับผม
นะคะท่านให้ความช่วยเหลือกับชุมชนที่ถูกน้ำท่วมที่อยู่รอบๆอะนะคะ
ครับ ฮะเพราะว่าจริงๆธุรกิจในอุตสาหนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังเรามีจำนวนมากเลยทีเดียวใช่ไหมฮะมีสักกี่รายฮะผอครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ทั้งหมด สองร้อย เอ่อ สองร้อยห้าสิบสี่ รายนะคะ
ครับผมมีทั้งขนาด
อ๋อก็เป็นนักลงทุนชาวต่างชาติซะ
ชาวต่างชาตินะฮะ
เยอะมากค่ะ
อ๋อเกิดการสร้างอาชีพ
ส่วนใหญ่ เรามีแรงงานอยู่ในนี้เนี่ยประมาณ
สร้างแรงงานสักกี่คนฮะ
แปดหมื่น คน
เลยครับ
นะค่ะ
โอ้โหนะฮะเยอะทีเดียวฮะนะครับ
ค่ะ เงินลงทุนก็เป็น เอ่อ ประมาณ แปดร้อย กว่าล้านน่ะนะคะ
เลยครับโอ้อย่างนั้นธุรกิจข้างในก็สบายใจ
ค่ะ
นะฮะ
มูลค่าส่งออกก็เยอะค่ะ
ครับผมท่านสสครับท่านสสก็มาร่วมวางแผนรับมือตั้งแต่แรกเลยเหรอฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็เนี่ยค่ะทางเราในพื้นที่การนิคมอุตสาหกรรมแล้วคืออยู่ในพื้นที่ของลาดกระบังเองนะคะ
ครับ ครับผม
เราก็ต้องให้ความสำคัญกับทุกๆภาคส่วนทั้งส่วนของประชาชนเองด้วยแล้วก็
ครับ
ส่วนของนิคมที่ถือว่าเราก็ถ้าเข้ามาช่วยได้หรือยังไงเนี่ย
ฮะ
ก็ต้องเข้ามาช่วยกันเลยอย่างเช่นการวางเขื่อนดินเนี่ยค่ะตอนแรกก็เหมือนกับก็ต้องเอ่อมี
ครับ
เอ่อ
คุณคุณพ่อช่วยวางแผน
ได้ได้คุณพ่อท่านนะคะ
อ๋อ
ท่านสสค่ะ
เหรอฮะ
ค่ะ
ครับผม
ซึ่งจริงๆแล้วท่านก็เป็น
จัดขึ้นทุกปี
ผู้อาวุโสในพื้นที่นะคะแล้วทุกครั้งที่นิคมน้ำท่วมเนี่ยท่านก็ให้ความอนุเคราะห์เราช่วยเหลือเราตลอดมา
ครับ ฮะ
ตั้งแต่ปี
ครับผม
อืม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก
ขอ ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะ
เหรอ
ที่เออ
ครับเนื่องจาก
ฮะ
ไม่ใช่สองพันห้าร้อยสามสิบสามใช่ไหมฮะ
ว่า พระที่รับนิมนต์นะครับ
ที่ท่วม
ค่ะ
จะเดิน
ท่านก็
ครับ
ด้านนอกนะครับ
ช่วยนะคะ
ค่ะ
ขอให้
อ๋อเห
จนกระทั่ง
ท่านผู้
รอฮะ
เดี๋ยวนี้ท่านอายุเยอะแล้วท่านก็ยังด้วยความเป็นห่วง
ที่เข้ามาร่วมทำบุญนะครับอยู่ด้านในนะครับอยู่ด้านใน
ครับ
ท่านก็ยังมาช่วย
นะครับ
ก็ยังเป็นที่ปรึกษาอยู่นะฮะ
ใช่ค่ะท่านก็
นะครับต้อง
ค่ะ
ยังมาช่วยดูแลมา
ขอรบกวนจริงๆครับ
ครับ
สนับสนุนเครื่องมือเครื่องจักรอะไรอย่างเงี้ยนะ
ขอรบกวนจริงๆครับเนื่องจากว่า
ครับ
เวลาเก็บ
คะโดยที่ท่านก็
ผม
ของ
ไม่ได้
นะครับ
เรียกร้องอะไรจากการนิคม
จาก พระจะ
ครับ
เป็นผู้ที่น่ารักมาก
ได้เดินสะดวก
ทั้งคุณพ่อทั้งท่านสสนะคะ
ฮะ ครับ
ต้องขอ
ก็
ผม
รบกวนเปลี่ยนมุมนิดหนึ่ง
คือเป็นการร่วมมือทำงานประสานกันระหว่างทาง
ครับ
ตัวแทนด้วยแล้วก็ทางการนิคมแล้วก็ประชาชนที่อยู่อาศัยในพื้นที่ด้วยเพื่อที่จะเราจะได้ลดความกดดันของเขาไปด้วยในเรื่องของน้ำที่จะมาเนี่ยเราจะทำยังไงเราก็บอกว่ามีการนิคมอยู่นะเดี๋ยวเรายังไงต้องช่วยกันอยู่แล้วก็คือไม่ต้องไม่ต้องเป็นห่วงในส่วนนี้ประชาชนก็มีความไว้วางใจมากขึ้น
ครับผม ฮะ ครับผม ครับ ใช่ครับฮะผู้บริหารนิคมอุตสาหกรรมก็เข้มแข็งนะ <laughs> มีท่านผอที่เก่งมากแล้วก็ทีมงานมีทีมที่ปรึกษานะครับมีท่านสสนะครับteerarat ช่วยประสานงานกับหน่วยงานต่างๆภาครัฐที่เกี่ยวข้องนะครับก็มีการป้องกันที่ดีนะฮะ คราวนี้ก็เป็นบทเรียนนะฮะแล้วก็เที่ยวหน้าก็เราก็เตรียมตัวได้ดีกว่านี้ด้วย
มีค่ะทางการนิคมเองตอนนี้ก็วางแผนป้องกันสำหรับปีหน้า
ใช่ไหมฮะ
ปีหน้าแล้ว
แล้วเพื่อที่จะ
เลยฮะ
ปีนี้ค่ะปีนี้
เลยฮะ
ปีนี้ปีนี้
กำลังจะมาถึง
ปีเป็นยังไงบ้างฮะเรา
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเรากำลังจะมีการประชุมกันนะฮะแล้วก็มีวางยุทธศาสตร์เรื่องของการระบบการป้องกัน
เตรียมเรื่องอะไรไว้บ้าง ครับผม ครับ
เดี๋ยววันที่สิบเอ็ดเนี่ยค่ะเราจะมีการประชุมกันที่นี่นะคะ
ครับผมเนี่ยฮะ
จากหลายๆนิคมมาช่วยกันดูระบบที่จะต้องทำในอนาคตแล้วก็เตรียมการในการป้องกันปีปีนี้ค่ะ
ครับ ครับผมนี่ฮะก็ทีมงานผู้บริหารเข้มแข็งแบบนี้นะท่านสสฮะเข้ามาดูแลพี่น้องนะครับดูแลเรื่องของธุรกิจในย่านนี้เนี่ยนะฮะทำให้นิคมอุตสาหกรรมก็ขับเคลื่อนไปได้
ค่ะทำให้ผู้ผู้ลงทุนมีความมั่นใจ
นะครับก็ ครับผม
นะคะผู้บริหารเองก็สร้างความมั่นใจให้กับผู้ลงทุนที่จะ
ฮะ
ร่วมทำงานร่วมกันต่อไปได้นะคะเป็นสิ่งสำคัญ
ใช่ครับเพราะเรามี ต่างชาติเข้ามาเยอะเลยใช่ไหมฮะนะครับเป็นนักลงทุนที่นี่
ใช่ค่ะ
นะฮะก็มั่นใจที่จะทำธุรกิจในเมืองไทยนะก็ขยายธุรกิจต่อไปคุณผู้ชมครับเดี๋ยวก็มีภารกิจนะฮะสสท่าน
ค่ะ
ก็เชิญร่วมทำบุญ
ก็จะร่วม ทำบุญตักบาตรนะฮะ
ค่ะค่ะ
ครับผม
ตามดู ผู้แทน ตามดูตามดูผู้แทน รัก และหวงแหน ผู้แทนที่แสนดี
ความจริงแล้วถ้ามาเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะมีกิจกรรมตลอดทั้งวันเลยค่ะวันนี้เป็นวันจันทร์
อ๋อเลยฮะจริงๆภารกิจตั้งแต่เช้าเลย
ใช่ค่ะเมื่อวานนี้ตั้งแต่หกโมงเช้าก็คือมีทำบุญหมู่บ้านทำบุญชุมชนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ อ๋อ
ก็ได้มีโอกาสไปร่วมด้วยแล้วก็ถือโอกาสเหมือนกับไปรับฟังปัญหา
ครับ อ๋อเหรอฮะ
ของพี่น้องประชาชนด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่า
ครับผม
เอ่ออิมเองเนี่ยวันจันทร์อย่างเงี้ยจะมีประชุมวิปนะคะที่ทำเนียบเป็นวิปรัฐบาลก็
ครับ ใช่ไหมฮะอ๋อฮะ
ได้มีโอกาสไปทำงานก็วันอังคารจะเป็นการประชุมพรรคใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็พุธพฤหัสก็คือประชุมสภา
ครับ
ค่ะก็จะมีศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยถ้าเรามีเวลาว่างที่จากการประชุมทำงานสภาแล้วก็คือเราจะต้องลงพื้นที่
ฮะ ครับ ลงพื้นที่เยี่ยมพี่น้องประชาชน
ใช่ค่ะ
รับฟังปัญหาอย่างที่สสบอกเนี่ยนะฮะ
ใช่
วันนี้ก็วันทำงานเริ่มแรกวันจันทร์นะฮะ
ใช่ ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็เนี่ยฮะเริ่มด้วยการทำบุญ
แต่ก็เมื่อวานนี้เพิ่งได้ใช่ใช่เมื่อเริ่มเริ่มต้นด้วยการทำบุญแต่ว่าเมื่อวานนี้ต้องเรียนว่าได้รับโทรศัพท์จากทางพี่น้องที่
ครับผม ครับผม
มีปัญหาทางเรื่องของการทำถนนนะคะวันนี้ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวช่วงเช้าเนี่ยจะขอเข้าไปพบปะเขาสักนิดหนึ่งก่อนที่จะไปทำงานที่ที่ทำเนียบต่อ
ครับ ครับผม ครับผมเดี๋ยวตามไปจุดต่อไปครับคุณผู้ชมครับไปเลยครับ
ค่ะค่ะ
ดีแก้ปัญหาละมากมายมากมีประชาสุขีประเทศชาติรุ่งเรือง การเมืองไม่ใช่ของเล่นคนไม่อยากเห็นใครมาเล่นการเมื อง การเมืองเป็นเรื่องจริงจัง การเมืองเป็นเรื่องจริงจัง ขอฝากความหวังไว้กับท่านผู้แทน
ผมตามภารกิจของท่านสสดรธีรรัตน์นะฮะมาที่ชุมชนพัฒนาทิพวาสนะฮะสสฮะ
ค่ะ
จุดนี้เรามาเยี่ยมพี่น้องประชาชนเหรอครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่า
ฮะ
เอ่อเราได้รับการแจ้งไปนะคะ จากพี่น้องประชาชนว่า
ครับ
หลังจากน้ำลดแล้วเนี่ยถนนหนทางแล้วก็เรื่องขอ่งท่อประปาเนี่ยมีปัญหา
ฮะใช
ก็อยากที่จะให้เราเข้ามาดูแลนะคะ
ครับ
ก็คือช่วงน้ำท่วมเองเนี่ยทางทีมงานแล้วก็ทางเอ่อหน่วยงานต่างๆ
อ๋อฮะ ครับ
ได้เข้ามาระดมกันนะคะ
ครับ
ช่วยเหลือในชุมชนรอบๆพื้นที่ลาดกระบังด้วยนะคะ
ฮะ ครับ
ในส่วนของชุมชนพัฒนาทิพวาสเอง
ครับผม
ก็ มีส่วนที่ช่วยเหลือตนเองส่วนหนึ่งนะคะที่
ฮะ เป็นชุมชนเข้มแข็งทีเดียวนะครับที่เนี่ย
ใช่ก็คือต้องช่วยเหลือกันนะคะในส่วนที่น้ำจะเข้าน้ำจะเข้าบ้านแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
คราวนี้ทุกๆส่วนก็คือ ต้องเรียนว่าลาดกระบังเนี่ยน้ำมาเยอะพอสมควรนะคะและยิ่งในในส่วนของชุมชนนี้เองเนี่ยเป็นส่วนที่ติดต่อกับทางมินบุรีด้วยนะคะ
น้ำเยอะเลยนะฮะ
เป็นน้ำที่จะไหลเข้ามาทางหนองจอกด้วย
อ๋อครับผม
ก็จะไหล่ผ่านตรงจุดนี้ก่อนนะคะ
ใช ครับ
ก่อนที่จะเข้าไปสู่ส่วนกลาง
ครับ
นะคะ ทางทางชุมชนเองมีการป้องกันตนเอง ทางทีมงานของทางสสเองก็ได้มาช่วยกั้นคันนะคะ
ครับ ครับ
ในเรื่องของกระสอบทราย หรือการประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ
ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเอ่อทางกองทัพนะคะ หรือว่าทางกระทรวงอุตสาหกรรมที่ได้เข้ามาทางนิคมแล้วก็มา
ครับ ใช่ครับ
ต้องมาดูแลพื้นที่รอบๆด้วยเช่นกัน
ใช่ฮะก็เห็นบอกว่าช่วยพี่น้องตั้งแต่ก่อนน้ำท่วมระหว่างน้ำท่วมก็มาตลอดทีมงานก็เข้มแข็งไงพี่น้องครับนะสสมาช่วยตลอดเลย
ค่ะ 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 แล้ว ใช่หลังจากน้ำลดแล้วเนี่ยเหมือนกับถนนก็เกิดความเสียหาย
ครับ ใช่ฮะ
เราก็เข้ามาดูแลว่าเราจะประสานหน่วยงานไหนที่ให้เขามาช่วยเหลือได้บ้างค่ะ
ครับ ใช่ไหมฮะอ่าพี่น้องก็ต้องการความช่วยเหลือนะครับ เป็นไงฮะถนนหนทางก็ตอนนี้นะฮะโดนขรุขระใช่ไหมฮะ
ก็ขรุขระค่ะ ค่ะ เพราะว่าได้ขุดเจาะไว้ก่อนก่อนที่น้ำจะมาค่ะ
ครับ ครับผม
แล้วทีนี้ ทิ้งไว้เลยทิ้งไว้พอนึกว่าจะน้ำท่วมเสร็จก็จะมา
ฮะ ครับ
พอไปสอบถามทางการขุดเจาะนะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าให้แจ้งไปที่ประปา
ฮะ อ๋อฮะ
พวกเราชาวบ้านก็โทรไปเขาก็
ครับครับ
ก็มาถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปสามสี่ครั้ง
ฮะ ครับผม
พอ ก็ก็ไปถามอีกวิ่งเข้าไปเลยค่ะเพราะว่าเดือดร้อนจริง
ครับ อืม
ๆนะคะ
ครับ
วิ่งเข้าไปบอกว่าอ๋องบประมาณยังไม่มาค่ะ
ครับ
จากจากนั้นก็เงียบไปเลยค่ะ ก็อยากให้ช่วยเหลือตรงนี้ค่ะไปผู้เกี่ยวข้องนะคะ
อืมฮะ ครับผม ฮะก็
ทุกท่านเลย
วันนี้ท่านสส
ค่ะฝากด้วยแล้วกัน
เข้ามาเยี่ยมเยียนมารับเรื่องร้องเรียนนะฮะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ครับดีใจไหมฮะสสมาเยี่ยมวันนี้
ค่ะดีใจค่ะ
นะเห็นบอกมาช่วยทีมงานมาช่วย
ก็ช่วยตลอดค่ะตั้งแต่เดือนสิงหาค่ะ
ตลอดเลยเหรอ อ๋อเหรอฮะ ครับผมสสน่ารักไหมฮะสส
น่ารักค่ะนิสัยดีแบบน้องเขาโทรไปก็รับตลอดแบบว่าช่วยเหลือตลอดค่ะ
อินเรา ครับผม ฮะก็พี่น้องโทรมาก็ทันทีใช่ไหมฮะสสครับ
แล้วก็ไม่ได้ว่าเออแบบ
ครับ ฮะ
ว่าถือตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะกันเอง
อ๋อครับครับสสเราเป็นไงบ้างฮะ
ค่ะ นิสัยดีค่ะกันเองกับชาวบ้านดีค่ะ
ครับ ฮะ
ก็ขอบคุณมากนะคะทุกคน
อ่ะพอใจไหมฮะ
ค่ะ
อ่าอ่า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พอใจปรบมือหน่อย นี
ขอบคุณทหารด้ว่ยค่ะที่มาช่วยเหลือค่ะ
ค่ะทางทางฝ่ายทหารก็มา
ครับผม
ค่ะ
ฮะต่อจาก
ยกทรายแบกทรายก็ขอบคุณทาง
ฮะสสครับเราก็จะประสานความร่วมมือไปยังหน่วยงานต่างๆใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ค่ะ
เข้ามาช่วยพี่น้องหลังจากนี้แหละฮะ
ใช่ค่ะก็คือในส่วนตรงพื้นที่นี้เองเนี่ยค่ะก็เป็นในส่วนของเขตลาดกระบังเราก็จะต้องให้ทางสำนักงานเขตเข้ามาดูแลก่อนว่ายังไงแล้วติดปัญหาตรงไหนเนี่ยเราก็จะเป็นผู้ประสานให้อีกทีหนึ่ง
ครับผม ครับ อ๋อ
อย่างทางพี่ๆที่อยู่ในชุมชนเนี่ยเขาจะเป็นผู้ที่รู้ปัญหา
ฮะ ใช่ครับ
เขาเขาจะบอกเราได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วมีการเอ่อทำตรงไหนไปแล้วบ้างตรงไหนยังไม่ได้ทำอย่างเมื่อวานเนี่ยพี่สนใจเป็นคนโทรหานะคะว่าเออเนี่ยค่ะอยากให้เข้ามาดูเพราะว่า
ฮะ ครับ ครับ
ยังยังไม่ได้รับการช่วยเหลือตอนที่ว่าเอ่อน้ำท่วมน้ำท่วมผ่านมาอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยต้องมาดูว่ามันมีการเอ่อปรับปรุงติดตามงานว่าไปถึงไหนแล้วยังไงบ้างค่ะเพื่อที่จะได้ไปติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่แล้วก็ให้ข้อมูลเขาได้ถูกต้อง
ฮะ ครับผม ครับผมนี่ฮะก็ต้องบอกว่าชุมชนเข้มแข็งพี่น้องประชาชนรู้ปัญหามากที่สุดฮะก็นี่แหละครับสะท้อนมายังสสสสก็เข้ามาร่วมมือช่วยเหลือติดตามเรื่องต่างๆเพื่อเนี่ยฮะรับใช้พี่น้องประชาชนใช่ไหมครับ
ค่ะ อดทนอดทนอดทนค่ะ
อ่าครับ
บอกอดทนมากเพราะว่าตั้งแต่น้ำท่วมมาเนี่ยค่ะก็ช่วยเหลือตนเองด้วยนะคะประสานงานกับส่วนต่างๆด้วยใช่
ครับผม
ขอบคุณชาวบ้าน
และดูพี่ๆอยู่ที่นี่มานานแล้ว
เยนวิลล่าด้วย
ครับ
ตอนที่อิ่มหาเสียงเองก็
ฮะ
เนี่ยค่ะก็เดินทุกซอยก็ได้เห็น
ชาวบ้านก็สามัคคีค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะก็ต้องช่วยเหลือกันนะต้อง
ฮะ ครับ
เอาใบยืน
อดทนเข้มแข็งยังไง
เอาใบ
อ่า
เดี๋ยวบ้านเราต้องดีขึ้น
ใบ
ใช่ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
นะคะโอเคค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
ตามดู ผู้แทน ตามดูตามดูผู้แทน
เป็นยังไงฮะท่านสสเราไปช่วยเรื่องอะไรบ้างครับ
อ๋อตั้งแต่คนแรกเลยนะครับน้ำท่วมก็คือท่านเข้าไปทุกบ้านเลยนะครับไปเยี่ยมชาวบ้านที่น้ำท่วมครับผมแล้วก็เอาของสิ่งใช้ไปแจกครับผม
ฮะ อ๋อเหรอครับ ครับ
และคนสองท่านก็ยังกรุณามาอีกนะครับ
ฮะ
มาทางเรือโดยแจกทุกบ้านเคาะ
เหรอครับ
ครับผมเดินเข้าเยี่ยมราษฎรทุกคน
อืม
แล้วก็เรื่อง ทางเท้าที่ชำรุดเนี่ยเราก็ได้ขอท่านสสประสานงานท่านท่านสสไป
ครับ ครับ
ท่านก็ได้เอาไม้มาช่วยเหลือ
ฮะ
โดยซ่อมทางเท้าที่มันชำรุดที่มันหัก เพื่อให้นักเรียนและประชาชนที่ทำงานบริษัท
อ๋อ ครับ
ได้ใช้ทางเท้าได้แล้วก็
ฮะ
คือในคลองมันท่วมหมด
ครับผม
ก็คือช่วงสะพานมันขาดถนนมันขาดเนี่ยก็คือ
ใช่ฮะ
ได้ไม้จากท่านสสเนี่ยคือปูเป็นทางเท้าให้เดิน
ครับ
ออกมาทำงานกันได้
โอ้ก็มาช่วยตั้งแต่ก่อนน้ำท่วมนะฮะ
ครับตั้งแต่คนแรกเลยท่านมาคนแรกเลยมาดูตั้งแต่คนแรกเลยคนแรกก็เข้ามาเยี่ยมทุกบ้านเอาของมาให้เอาของมาแจกที่เป็นของใช้เกี่ยวพวก
ครับ ฮะ
อาหารกระป๋องพวกข้าวสารพวกอะไรเนี่ย
อ๋อเลยครับ
ครับผมท่านก็มาแจก
สส teerarat เราน่ารักไหมฮะ
ครับผมนั่นแหละครับผม
ครับเป็นขวัญใจของพี่น้องลาดกระบังแหละฮะ
ครับผม ครับ ครับครับผม
ตามดู ผู้แทน ตามดูตามดู